รุ่น จี แอล เก้าสองศูนย์สาม Canarias รุ่นยอดฮิต เอาใจผู้บริหารด้วยความแข็งแรงทนทาน ตัวเครื่องผลิตจาก Stainless สามศูนย์สี่ หล่อทั้งชิ้น เพื่อความแข็งแรงทนทาน สามารถติดตั้งได้ทั้งภายในและภายนอกอาคารค่ะ เหมาะกับห้องพักสไตล์ Sea View ใช้พลังงานจากถ่านอัลคาไลน์ขนาด สอง เอ เพียง สี่ ก้อน ใช้งานได้นานถึง สิบ เดือน หรือการทับบัตรเพื่อปลดล็อกประตูถึง สี่พัน ครั้ง สามารถติดตั้งได้กับทุกวัสดุบานประตู ไม่ว่าจะเป็นบานไม้ บานประกอบ บาน ยู พี วี ซี ยู เอช เอฟ หรือว่าบานเหล็กค่ะ
ทาง Great Lock มีการรับประกันหลังการขายทั้งโซลูชันยาวนานถึง สอง ปี พร้อมมีทีมฝ่ายบริการหลังการขายเพื่อดูแลคุณ ทางช่องทางฮอตไลน์และ ไลน์ Official รวมถึงสิทธิพิเศษสำหรับคุณลูกค้าโครงการ ทางบริษัทได้มีกรุ๊ปไลน์เพื่อคอยประสานงานรับเรื่องตลอดการรับประกัน
และนี่ก็เป็นการอัปเดตรุ่น Hotel Lock ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียด และสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ทางฝ่ายขาย หรือแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ